มาถึงอีกหนึ่งช่วงของรายการกันบ้างนะคะคุณผู้ชมก็เป็น Special Content ในวันนี้นะคะจะพามาวิเคราะห์อุตสาหกรรมยางพารากันหน่อยแล้วก็ธุรกิจนะคะที่เกี่ยวเนื่องที่ทำธุรกิจทางด้านนี้นะคะนั่นก็คือบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เชิญผู้บริหารมาคนเดียวนะคะเพราะว่าอยากฟังในมุมของนักวิเคราะห์ด้วยว่าเวลาที่นักวิเคราะห์เขาฟังข้อมูลจากผู้บริหารแล้วมองเข้าไปดูเรื่องความสามารถในการทำกำไรดูเรื่องแนวโน้มในอนาคตเทียบกับ valuation ของหุ้นณปัจจุบันเนี่ย มันยังคงมีความน่าสนใจในการที่นักลงทุนอย่างเราเนี่ยจะใส่เงินเข้าไปไหมเพื่อคาดหวังกับการเติบโตในอนาคตเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเชิญมา2ท่านนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้จะพูดคุยกันนะคะกับคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น NER นะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณทีธนัทจินดารัตน์ค่ะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดนะคะพร้อมแล้วประชุมสายกันเลยสวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีนะคะคุณชูวิทย์สวัสดีคุณทีธนัทค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะวันนี้เชิญมาพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณชอครับ
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้
<laughs> ค่ะ
ครับ
เข้าจากคู่กับพี่ชูวิทย์ครับ
อ๋อโอเคพอเริ่มที่คุณชูวิทย์เลยแล้วกันนะคะอยากให้ฉายภาพหน่อยแล้วกันค่ะว่าตอนนี้อยากเห็นว่าสภาวะ
ครับผม ครับ
demand supply หรือความต้องการในอุตสาหกรรมยางพาราทั้งในบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจโลกส่งสัญญาณฟื้นชัดเจนมากเลยมันเป็นยังไงบ้างมันเติบโตขนาดไหนคะ
ครับปีนี้คาดว่ายอดขายหรือว่ายอดความต้องการยางพาราในตลาดโลกนะครับ โดยภาพรวมน่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 4-6% จากปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดในหลาย ๆ ประเทศในโลกหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีขึ้น การประกอบธุรกิจเริ่มทำได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ในปีนี้มีรถ
อืม
EV มีรถไฟฟ้า ยี่ห้อดัง ๆ หลาย ๆ ยี่ห้อ เปิดตัวใหม่ ๆ ออกมาเยอะก็จะเป็นการกระตุ้นตลาดให้เกิดการซื้อขายรถไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งรถไฟฟ้าก็ต้องใช้ล้ออยู่ 4 ล้ออย่างน้อยเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังต้องใช้ยางพาราในการทำล้อยางอยู่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ยังความต้องการถุงมือยางของตลาดโลกก็ยังไม่ได้ลดลงไปนะครับ ในรอบ 5 ปีนี้โอกาสที่ถุงมือยางจะลดลงไปค่อนข้างยาก
อืม
นะครับ เพราะสถานการณ์โควิดทุกคนยังการ์ดตกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถึงไม่มีการล็อกดาวน์แต่ทุกคนก็ยังต้องมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วหลาย ๆ ปัจจัยที่พูดมานี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ supply ยาง ที่ปีนี้ยังมีน้อยอยู่นะครับ จะกลับกลายมาเป็นทิศทางขาบวกอย่างเต็มตัวของราคายางในปีนี้อย่างแน่นอนครับ
ซึ่งราคายางบวกเนี่ยถามแทนคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าหลายท่านก็จะกังวลและแบบนี้มันจะไปเพิ่มทุนต้นทุนของการทำธุรกิจของ NER หรือเปล่าหรืออะไรยังไงคุณชูวิทย์ชี้แจงหน่อยค่ะ
ครับคือในการที่ต้นทุนวัตถุดิบเป็นขาบวกเป็นขาขึ้นเนี่ยถามว่ามันเพิ่มต้นทุนการทำงานไหมมันเพิ่มแน่นอนครับ
ค่ะ
แต่ว่า NER มีการเตรียมพร้อมในการออกบอนด์มาแล้วเมื่อเดือนนี้เองนะครับซึ่งเราเตรียมความพร้อมในสภาพคล่องของเราเอาไว้อย่างเพียงพอแล้ว นะครับแล้วต้องยอมรับว่าในทิศทางขาขึ้นนะครับเวลาเราขายของในจังหวะขาขึ้นเนี่ยเราสามารถบวกมาจิ้นได้ค่อนข้างดี
อื
นะครับเพราะว่าลูกค้าจะต้องเร่งซื้อ
ม
เพราะถ้าไม่เร่งซื้อไม่รีบซื้อในวันนี้ ซื้อในวันหลังราคาอาจจะปรับขึ้นไปแรงกว่าเก่าได้
อ
นะครับนี่เป็นปัจจัยหรือว่าเป็นวิธีการทำงานในสินค้าของกลุ่มยางพารา
ื ม
นะครับที่มีการทำงานกันลักษณะอย่างนี้มาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในทิศทางขาขึ้นราคาหรือว่ามาจิ้นจะทำได้ดีเสมอครับ
ค่ะ เอามาถามทางด้านคุณธีธนัทบ้างในมุมของ analyst เวลามองเนี่ยอย่างภาพรวมอุตสาหกรรมปีนี้ก็น่าจะสดใสนะเศรษฐกิจฟื้นตัวชัดเจนมีมุมมองอย่างไรบ้างต่อสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกมาเมื่อสักครู่นี้คะคุณธีรณัฐมองยังไงคะ
ฮัลโหลครับก็เห็นด้วยครับเพราะว่าคงจะแย้งพี่ชูวิทย์ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เป็นผู้ผลิตเองนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาพก็คือในแง่ของตัว ผลประกอบการเนี่ยก็จะน่าจะไปในทิศทางเดียวกับราคายางนะครับเพราะว่าเวลาที่ราคายางปรับตัวขึ้นแต่ว่าต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าในช่วงนั้น
อืม
demand supply เยอะหรือเปล่านะครับถ้าเกิด
ค่ะ
demand ราคาขึ้นแต่ demand ไม่มีแน่นอนมันก็น่าจะได้รับผลกระทบเพราะว่า margin น่าจะแคบลงเพราะว่า ในเรื่องผลกระทบของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าในแง่ของฝั่งขายนั้นลูกค้ามีอำนาจต่อรองมากกว่าในช่วงที่ demand มันไม่ได้เยอะนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยนะ demand มันเยอะด้วยและเยอะมากกว่าปกตินะครับแล้วประกอบกับ supply เองก็ปรับตัวขึ้นมันก็เลยทำให้ เรียกได้ว่ามีอำนาจต่อรองกับทางคู่ค้ามากขึ้นเพราะว่าคู่ค้าเองก็เห็นอยู่ว่าไอ้ตัวต้นน้ำอย่างน้ำยางดิบหรือยางกล้วยพวกนี้เนี่ยมันก็เริ่มมี supply เหลือน้อยลงเพราะถูกแย่งไปอยู่ในอุตสาหกรรมถุงมือยางมากขึ้นนะมันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
เร่งมาปิดล็อกออเดอร์กับทางผู้ผลิตกลางน้ำอย่าง NER ให้เร็วมากขึ้นด้วยราคาที่ มี margin ดีขึ้นครับผม
ค่ะซึ่งเราจะเห็นสภาวะที่มันเยอะกว่าปกติเนี่ยในช่วง Q1 หรือว่าต่อเนื่องไปจน Q2 Q3 อะไรอย่างนี้ด้วยคะมันจะปูดแค่บางไตรมาสหรือเปล่าคะตรงนี้ในมุมของนักวิเคราะห์มองยังไง
ครับผมมองว่าการ เรียกว่าคือราคายางเนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันคงจะยากที่จะคาดเดานะครับเพราะว่าเป็นสินค้า
ค่ะ
commodity แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าราคาจะทรงตัวระดับสูงแบบนี้ไปได้อีก 3-5 ปีข้างหน้านะครับไม่เหมือนื
อ ม
ในอดีตที่ผ่านมาที่มีความผันผวน ขึ้นปีหนึ่งลง2ปีอะไรแบบนั้นนะครับสาเหตุก็คืออันที่หนึ่งเรื่องของ supply ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับเท่าที่เราได้ทำบทวิเคราะห์ออกไปวันนี้เนี่ย เราให้เห็นว่าตัวจำนวนไร่ในการปลูกยางพาราในประเทศไทยเนี่ยลดลงนะครับจากที่ peak 23 ล้านกว่าไร่เนี่ย นะครับในปี 2557 เนี่ยณปี 2561 เนี่ยมันลดลงไปแล้วล้านไร่นะครับแล้วก็คาดว่าจะลดลงปีละเฉลี่ย 100,000 ถึง 200,000 ไร่ต่อปีเพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนให้มีการทำลาย ไร่ยางพาราในช่วงที่เศรษฐกิจช่วงที่ราคามันตกต่ำแล้วไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอันหนึ่งที่แล้วก็ supply ใหม่ถ้าเกิดจะเกิดเข้ามาในตลาดใหม่เนี่ยต้องใช้เวลา 5-7 ปีในการปลูกแล้วก็เริ่มกรีดได้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งคือ supply หายไปนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ demand ต้นน้ำอย่างตัวน้ำยางข้นเนี่ยจะถูกดึงไปใช้กับธุรกิจถุงมือยางมากขึ้นเพราะว่าหลายๆเจ้าทั้งในไทยเองและต่างประเทศเองเนี่ยมีการเพิ่มกำลังการผลิตถุงมือยางนะครับถึงแม้ว่าโควิดจะจบไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าถุงมือยางจะเป็นสินค้าที่ ถูกใช้มากกว่าในอดีตนะครับแล้วก็หลายคนมีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาแน่นอนน้ำยางข้นเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ทำให้ราคาน้ำยางข้นก็จะทรงตัวในระดับสูงได้นะครับซึ่งมันก็จะดันให้ ยางถ้วยยางแท่งยางแผ่นปรับตัวขึ้นไปด้วยนะครับนี่คือในแง่ของ supply ที่ถูกดึงไปใช้ในธุรกิจถุงมือยางในแง่ของ demand นะครับตลาดรถยนต์เนี่ย โดยเฉพาะในประเทศจีนเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ารถยนต์ในจีนเนี่ยเติบโตสูงจากการที่เกิดโควิด -19 แล้วทำให้คนเนี่ย concern เรื่องของการใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยปรับตัวมียอดขายที่ดีขึ้น นะครับอันที่สองก็คือตัวรถยนต์เชิงพาณิชย์คือรถยนต์ขนส่งสินค้าก็สูงขึ้นด้วยตามกระแส
ค่ะ
Delivery ก็ตาม ตัว e-commerce ก็ตามนะครับแล้วปริมาณรถพวกนี้ก็เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญที่มันจะทำให้ช่วย demand เสถียรภาพในระยะยาวคือการ cycle ของการเปลี่ยนรถยนต์จากรถยนต์สันดาปปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่ระบบรถยนต์ EV car ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยจะเห็นการ
อืม
กระตุ้นเรื่องการ ผลัดใบของอุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างมากใน 3-5 ปีข้างหน้าจะเห็นปริมาณรถ EV car เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถัดมานะครับในธุรกิจสายการบินเช่นเดียวกันเราคาดว่าน่าจะเริ่มเห็นการกลับมาปรับปรุงเครื่องบินหรือมีการลงทุนในเครื่องบินมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะทยอยเพิ่มขึ้นใน 3-5 ปีข้างหน้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะกระตุ้นการใช้ยางล้อเครื่องบินเช่นเดียวกันซึ่ง NER เองก็มี ความสามารถในการผลิตผลิตภัณฑ์กลางน้ำในการ ป้อนนะครับผู้ผลิตยางล้อตัวเครื่องบินด้วยเช่นเดียวกันนั้นเห็นได้ว่า supply เองไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน
อืม ค่ะ อืม
ในขณะที่ demand เยอะกว่าแต่ก่อนนั่นหมายความว่าเราจึงมั่นใจว่าราคายางเนี่ยจะมีเสถียรภาพในระดับสูงได้อีก 3-5 ปีข้างหน้าครับผม
กลับมาถามคุณชูวิทย์หน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าล่าสุดจีนประกาศ
ครับ
GDP ไตรมาส 1มาเนี่ยโอ้โห 18% กว่าๆซึ่งจีนน่าจะเป็นตลาดหลักของ NER ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แบบนี้มันบวกกับเรามากน้อยแค่ไหนคะคุณชูวิทย์
ครับเราเห็นสัญญาณนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
กุมภามีนาที่ผ่านมา trader แล้วก็โรงงานที่จีน ให้ออเดอร์เรามาเยอะมากนะครับแล้วก็ขอทำ
อืม
long term เพิ่มขึ้นมาอีกหลายเจ้าจนกระทั่งเราปฏิเสธการรับ long term ไปแล้วในตอนนี้ นะครับเพราะว่าเรามองว่า
อืม
long term ที่เราทำไว้มันเกิน 50% ของยอดผลิตโรงงานแล้วซึ่งเราเองจะพยายามให้มันมีออเดอร์ spot อยู่ประมาณสัก 40% ของทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเศรษฐกิจจีนชุดนี้เติบโตขึ้นมาจากพื้นฐานที่แข็งแกร่งของจีน นะครับซึ่งเรามองว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างยั่งยืนแล้วก็ถาวรจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนโดยคณะบุโรหิตของจีนที่ประชุมกันไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับซึ่ง หลายๆอย่างจะดำเนินการได้ในตามที่เราต้องการที่เราเห็นนะฮะซึ่งเรามองว่าเป็นผลดีกับเศรษฐกิจของไทยโดยรวมด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ อืมปีนี้น่าจะเป็นปีที่ NER สดใสมากๆถ้าฟังจากสิ่งที่คุณธีธนัทบอกแล้วก็สิ่งที่คุณชูวิทย์เล่าให้เราฟังอีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนก็สอบถามเข้ามาเหมือนกันว่าเพราะหลักๆเนี่ยทำธุรกิจส่งออกแบบนี้แล้วบริหารเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
คืออัตราแลกเปลี่ยนของ NER เนี่ยนะครับเรามีการ fix forward หรือว่า FX เอาไว้ตั้งแต่วันที่เราขาย นะครับแต่ว่าเรา fix เอาไว้ 80% ของยอดขายที่ส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว forward ที่อ่อนหรือแข็งเนี่ย NER จะกระทบน้อยมาก นะครับ
อืม
ในช่วงนี้ NER ได้อานิสงส์จาก forward 20% ที่เราไม่ได้ fix เอาไว้นะครับก็ให้ทำให้เรามีกำไรจริงๆจากการทำ
ค่ะ
forward เพิ่มมา 20% นี้ก็ เป็นเงินตัวเลขพอสมควร นะครับแต่ว่าในกับทางกลับกันพอค่าเงินบาทอ่อน นะครับ NER จะมีการขาดทุน FX ทางบัญชี
อ
นะครับอย่าง31 มีนาที่ผ่านมาก็อาจจะมีการขาดทุน
ืม
FX บ้างแต่ว่า1เมษายนมันก็กลับข้างเข้ามาคืนจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าสภาวะเงินบาทอ่อน นะครับแต่ว่ามันเป็นแค่การขาดทุนทางบัญชีแล้วไตรมาสต่อมาก็จะได้กลับคืนมาครับ ทาง NER จะไม่ค่อยมีผลกระทบจาก
อืม
FX เท่าไหร่ครับ
ค่ะ สอบถามคุณธีธนัทเพิ่มนะคะในแง่ของการประเมินมูลค่าหุ้นของ NER เนี่ยประเมินยังไงบ้างเชื่อแน่ว่านักลงทุนอาจจะรอฟังอยู่แล้วก็ปัจจัยบวกลบในอนาคตที่เราต้อง concern มียังไงบ้างคะ
ครับผมก็ ทางหยวนต้าเองเนี่ยเพิ่งจะมีการออกบทวิเคราะห์ครั้งแรกสำหรับตัว NER วันนี้พอดีนะครับก็เราคาดเอากำไรใน
ค่ะ
quarter ที่1ก่อนละกัน quarter ที่1ที่เราคาดเอาไว้เนี่ย338ล้านนะครับไม่รวม FX loss ไม่รวมเงินเคลมจากประกันอะไรก็แล้วแต่เป็น core profit เนี่ย338ล้านนะครับเติบโต 56% year on year นะครับอันนี้หลักๆก็มาเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตปีนี้เนี่ยกำลังการผลิตเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ
ค่ะ
59% นะครับแต่ว่าก็อันนี้ทำแบบค่อนข้าง conservative เดี๋ยวต้องถามคุณชูวิทย์ว่าที่ผมทำไว้เนี่ยมันต่ำไปหรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสดีกว่านี้ไหมนะครับแต่ขอพูดผมพูดให้จบก่อนแล้วกันนะแต่ปี64ทั้งปีเราคาดเติบโต 39% นะ 39% เนี่ย base กำไรปกติอยู่ที่ 1,300 ล้านนะครับเพราะว่าเรายัง conservative เรื่องของราคาขายเฉลี่ยเนี่ยเราให้ขึ้นมาจากปีที่แล้วแค่ 6% นะครับแต่ปีที่แล้วนะ
อืม
มีผลกระทบเรื่องของโควิดด้วยมันอาจจะเติบโตได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของปริมาณขายเราก็ทำไว้ใกล้เคียงกับเป้าของบริษัทนะครับที่ 410,000 ตันในปีนี้นะครับในเรื่องของ valuation นะครับถ้าเกิดเราใส่แวะ เรื่องของ dilution จาก warrant 1 ไปแล้วด้วยเลยเนี่ย EPS ปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ74 สตางค์ที่เราคาดเอาไว้นะครับ PE ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 7.5 เท่าเท่านั้นเองนะครับหุ้น soft commodity เนี่ยจะไปเทรด10 เท่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับแต่ตอนนี้ 7.5 เท่าเท่านั้นเองกับกำไรเติบโตเกือบ 40% นะครับแล้วก็ dividend yield อีก 5% 5% นี่ based on ทั้งปีทั้งปีนะครับ30 สตางค์แต่ว่าวันพฤหัสนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ก็แถม quarter 4 ปีที่แล้วเนี่ยมา XD ให้อีกพฤหัสนี้อีก15
ค่ะ
สตางค์อีก 2.7% นะครับ
อืม
ก็ กำไรที่เราทำไว้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมี upside นะเดี๋ยวต้องถามคุณชูวิทย์ว่ามี upside หรือเปล่านะเพราะว่า 410,000 เนี่ยที่ทำเอาไว้เนี่ยดูเหมือนจะน้อยเพราะว่าถ้าเกิดกำไร quarter ที่1ออกมาใกล้เคียงกับที่เราคาดเนี่ยมันจะกินไปแล้วประมาณ 25-26% ของ 1,300 ที่เราคาดเอาไว้ทั้งปีแต่โดยปกติแล้ว
ค่ะ
NER เนี่ยจะมี high season คือ quarter ที่3และ4นั่นหมายความว่ากำไรของเรามี
อืม
upside ในการถูกปรับประมาณการขึ้นนะครับต้องถามพี่ชูวิทย์ว่า
ค่ะ
quarter 1ผมทำ
น้อยไปไหมคะคุณชูวิทย์คะ
น้อยไปหรือเปล่าครับ
ก็ขอบคุณทางหยวนต้านะครับ ที่ให้ตัวเลขออกมาดีค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็ยังไงทาง NER เองหรือว่าคณะทำงาน NER คงจะทำผลประกอบการออกมาได้ไม่ให้ทางนักลงทุนแล้วก็ทางหยวนต้าผิดหวังครับ
อ๋อเข้าใจคุณชูวิทย์ก็ตอบได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับผม จะได้อุ่นใจ
<laughs> ก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าพอมีคุณธีรณัฐเข้ามาประกบคุณชูวิทย์มันก็ทำให้ในแง่นักลงทุนเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดเลยจากการฟังสัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ
ครับครับขอบคุณมาก
ครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ